ต้องโทษนะ
ต้องคือไม่นอนปุ๊บมันก็ต้องโทษมั้ง
ทำการต่ออะไรล้างปลาครับล้างปลา
เอาอะไรครับยุบกันเจ็บ
เม็ดย่างเม็ดรถ เม็ด
เหนื่อยยังไงล่ะ เหนื่อยยังอ่ะ
ใช่ตัวเองให้มาได้
ได้ดูอะไรดี เดี๋ยวโซ่เพื่อน
ได้ลงเฟซไปนู่น
ก็ตอนนี้นั่นลงยูทูบ
ไล่ไป
ไปดูได้เลย อะไรดูครับ
ถ่ายยังไงก็
ขายันลูกบวช
นั่นเมื่อเลย
เราจับท่านี้นะเวลาเราถ่าย
จับท่านอน
บ้านก็ว่างตัวใหญ่มี
เดี๋ยวฉันจะยุ่งด้วยนะขึ้นยุ่งด้วยแล้วเดี๋ยว
นั้นอยู่
เดี๋ยวยกไป
นี่อยู่ใต้
เดี๋ยว
นั่นแหละตอนจะมีตังริ้วตอนนั้น
ได้หรือยัง ได้เลยก็ได้มึง
action
เอาไปลุงกับไม้ทีวันนี้ มีตังริ้วตังนั้นตอนที่ทอดปลาเดี๋ยวริ้ว
เด็กกี่ประเด็นเนี่ย
ก็มากับเพื่อนยังลูก
คนคุยไปกัน นั่น เห็นเด็กเราเล่ากัน
เดี๋ยวผมลาบเลย เดี๋ยวผมแยกกินหมดแล้วก็แค่นี้
นี่ครับพ่อครัวใหญ่ครับ
กินในโต๊ะอย่างเดียวไอ้มอน
พ่อครัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวผมไม่มีแล้ว
เดี๋ยว
เราต้องไปทำน้ำจิ้มกันมาก่อน
นะครับสุกแล้วนะครับ
ไหนน้ำจิ้มไหม
นี่ครับส่วนตัวไม่สุกเอาไว้ อย่างมันไว้สักพักนะครับ นี่ครับ เราไปล่าปลา แต่ไม่ได้ครับได้ ยอดผักบุ้งมาครับ ทำการครับทำการ ตั้งลงไปครับ
เรือรูเล็กว่านี่อีเบอร์วะ
เดี๋ยวอีกฝั่งว่าตรงนี้
ดีแต่ตั้งลงไป
เอาความออกไปให้
ถ้าว่าน้ำไม่แรงมันจะวิ มันผัดมาแล้ว
ความข้าว
เวลาพอน้ำแรง
อันนี้
เอาหม้อลูก
มันจะขึ้นบนเลยนะ ไอ้ว่านู่นมันกลับไปตรงเลย ถ้าว่าเข้าสูงแล้วไปยังดี มันเป็นพลาสติกหมดเลย
นี่ครับผักบุ้งครับผักบุ้ง
พลาสติกกับไม่ว่าเลย
เด็ดมันอย่างนี้เลยครับ
มันเบาหวน
นี่ครับ
เลือกพันดูใน
นี่ครับ
เล็กนั่น กลางเลยนี่มันมีแบบลายมือไอ้มันเราเข้า
นี่ครับ จัดไปเลยครับ
คือว่าแบบเบอร์เดียวคือลายแบบ มันมีดูในลายมือ
แต่ถ้ารูเล็กมันจะออกแรงกว่า
มันออกแรงกว่า
นี่ครับ ผักบุ้งครับ
ความลูกใหม่นี่เนาะ
แต่ถ้าว่าน้ำมาเครื่องหนึ่งเองจ่ายว่าเล็กนี่
นี่ครับ
ดีกว่า
แต่ต้องใช้ลายหัว แต่น้ำน้อยแต่มันต้องอัดไอ้มามันต้องไปเลย
นี่ครับ
กินน้ำ
นี่ครับ
ถ้ามันขึ้นแรงดันไปมันได้
นี่ครับ
อย่า
ผักบุ้งครับ
แต่เบาตัวนี้ตัวเดียวนะ
ผักบุ้งครับ
ตัวนี้ไม่
ผักบุ้งครับ
โน้
น้ำหวานนี่มันกินได้นะครับ
กินได้แก่โควิด
กินได้สดๆเลยนะครับ
เจ้าโยมก็หมด
เดี๋ยวจะกินให้ดู
นี่แหละแก้โควิด ต้องกินนี่
ได้เอา
แก่โควิด-19นะ
ได้
ได้